ตัวไหนครับ
ครับผมสวัสดีครับผมแบงค์ไทย ศิษย์สั่งปราบครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัด100
140ครับ
เป็นไงมาสอบเมื่อกี้
เกินจุดหนึ่งครับ
ก็เข้าน้ำน่าจะผ่านเลยนะ
ครับผม
คุมมากี่โลน้ำหนักนี้
4-5 โลครับ
ครับซ้อมอยู่ที่ไหนตอนนี้
ซ้อมปอบอินครับ
อยู่ปอเปาอินนะว่าผู้ซ้อมมีใครบ้างที่นี่
ใช่ครับ มีบัวเขียวอานนท์ครับ
ครับผมก็
แล้วก็เพื่อนๆในค่ายครับ
เก็บตัวมากี่วันไฟนี้
เดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งได้เลยมาอยู่ที่นี่กี่ไฟแล้ว
ใช่ครับ ปีหนึ่งพอดีครับ
อยู่ปีหนึ่งเลยเหรอโอ้โหแล้วเป็นไงสภาพร่างกายช่วงนี้
ใช่ครับ ดีมากครับ
ดีมากเลยเหรอ
ใช่ครับ
เป็นไง
มั่นใจมั่นใจตัวเองด้วยครับร่างกายดีครับ
มั่นใจ แล้วล่าสุดชกไว้ที่ไหนครับ
ที่เกาะสมุยครับ
เป็นไงครับวันนั้น
แพ้คะแนนครับ
ไปแพ้ใครมานะ
แพ้ เพชรสมุยครับ ครับ
วันนั้นชกกี่ยก
สามยกครับ
3 ยกนะไปแพ้คะแนนเข้ามาแต่ในเมืองกรุงล่าสุดอะ
ใช่ครับ ชนะน็อก
เอกสุริน
ใช่ครับเอกสุรินทร์ครับ
ไม่ต้องเขายังไงวันนั้น
เตะครับเตะซ้ายครับ
เตะ แล้วพรุ่งนี้ต้องเจอกับ วันชนะ
ใช่ครับอาจารย์ครับ <laughs> ไม่เคยครับ
เคยเจอกันไหม ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายังเป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ดูครับ เขามีเข่าครับ
แล้วก็ใหญ่เนาะ
ใช่ครับ
เราก็ไม่เคยได้เปรียบใครอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ก็เลยไม่หนักใจ
ใช่ครับสบายสบายครับ
คิดว่าวางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้
รอดูครับมีศอกแน่นอนครับพรุ่งนี้
ครับผมเราอายุอะไหรแล้วครับ
ครับ ครับผมครับ
อายุอะไรล่ะ
25ครับ
ครับคนจังหวัดอะไร
คนร้อยเอ็ดครับ
ไปปล่อยกิโล
69
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
มวยศอกครับ
เรา สูงเท่าไหร่
166ครับ
ชกมวยมาทั้งหมดประมาณ
70ครับ
ฝากพี่น้องที่เชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ครับผมฝากเป็นกำลังใจเชียร์แบงค์ไทยผมนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ผมจะเฮ็ดเต็มที่ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ